สวัสดีครับ ผม Spooky Gamer ครับ วันนี้จะมา เล่นเกม Infestation the New Z ก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้จะไปหา blueprint skin ปืน โอเคก็ ไปกันเลย Official Server วันนี้คนไปเซิร์ฟน้อยๆนี่หว่าได้ปลอดภัย ไปเซิร์ฟ 11 มีคน 9 คน โอเค เราก็ลงมาในเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว ก็ เตรียมกระสุนให้เรียบร้อย อ้าว เมืองอยู่ทางไหนเนี่ย เราเกิดหน้าเมืองก็ ต้องระมัดระวังนิดนึง เกาะก็สีเด่นชัดซะเหลือเกิน หวังว่าจะไม่เจอใครก็ได้เก็บของตามสบายใจชอบ เซิร์ฟเวอร์นอกก็ ping เยอะนิดนึง แต่ว่าไม่มีเหตุผล มันไม่มีผล ไม่ใช่ไม่มีเหตุผล ไม่มีผล มันก็กระตุกมันอยู่ที่ frame rate ซะมากกว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้ ping 200-300 แต่ว่า มันแทบมองไม่รู้อ่ะ มันต่างกันแค่ไม่ถึงวิเอง ไม่ใช่ ping เยอะขนาดเป็น teleport warp วิ่ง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 อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันก็เยอะไป แต่ว่าอันนี้มัน ping เยอะแต่ว่ามันไม่เป็นไง โอเคครึ่งทางแล้ว โอ้เหนื่อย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  วันนี้เราจะใช้ปืนเป็นฮันนี่นะ เพราะเราต้องการ ไม่อยากสู้กับผี ก็แบนเดดโอเค พวกปืนเนี้ยผมจะเก็บหมดทุกปืน แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อะเก็บเอาแม็ก เก็บเอาแม็ก เราก็ว่าอยากเก็บของให้ครบเรื่อยๆ กล่องแรกมาแล้ว กล่องแรกมาแล้ว วันนี้มา กับดวง มากับดวง โอเค เรามาดูกันวันนี้เราได้อะไร โอเค ก็เป็นฮันนี่ ฮันนี่บัคเกิลดัตก็เป็นฮันนี่ทอง โอเค จะถ่ายไปเลย ทองทั้งตัว เกาะส้มดาบแดงปืนทอง ก็ใส่เกาะนี้แข็งแกร่งกว่า อันนี้ที่ผมใช้ก็แบบเดิมที่ผมบอกก็คือมัน เก็บเสียง เก็บเสียงแล้วยิงผีซอมบี้มันก็จะตามน้อยลง โอ้ยผีร้องเสียงดังมาก ว้าว นี้เรามาเจอ กึ่งสไน กึ่งสไน ผมเรียกกึ่งสไนแล้วเพราะว่ามัน ก็เป็น sniper มันก็ไม่ใช่ เป็นปืนกลก็ไม่ใช่ เสียงแปลกๆ จะบอกว่าบอสจะมา ไม่เอาบอส เหมือนเราจะต้องสู้กับบอส โอ้ โอ้โห โอเค มาดูซิวันนี้ได้อะไร เย็ดโด้โอ้ย ยังชอบ ก็อันนี้ใช้ก่อนเลย โอเค วันนี้เลิกดีเลิกดีเลิกดี เกาะใหญ่นี้ดอกยากมาก อ๋อ เหมือนเราจะต้องสู้กับมันละ เราจะต้องสู้กับบอสละ เราไม่ได้อยากฆ่านายนะ แต่เราก็ต้องฆ่าเพื่อความอยู่รอด โอเค ก็ถือว่าได้รีวิวบอสไปด้วย โอเค ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาทิตย์ละครั้งก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ โอเค ฝากติดตาม Spooky Gamer นะครับ แล้วก็ channel ผมก็เพิ่งทำใหม่ก็ ฝากด้วยครับ